สวัสดีครับ ตอนนี้ก็กำลังขับรถมุ่งหน้าไปที่ลาน PV Camping ที่มวกเหล็กสระบุรีนะครับ แล้วก็มาถึงที่ลานเรียบร้อยฮะ ทริปนี้มากับ เดอะแก๊ง นะฮะ ซึ่งกำลังขนของลงกันใหญ่เลย ก็ต้องบอกว่าเป็นการแคมปิ้งครั้งแรกฮะ ที่ใช้เต็นท์และอุปกรณ์ของตัวเองแบบเต็มรูปแบบ แต่เต็นท์ที่เอามาก็จะเป็นแบบออโต้นะครับ ก็คงจะกางไม่ยากเท่าไหร่ อาศัยการดูคลิปของพี่ๆชาวแคมเปอร์เนี่ยแหละครับ ก็กางเต็นท์ของตัวเองเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวคงนั่งพักชิลๆสักเล็กน้อย
คิด เชียร์ เชียร์
ลานที่นี่สวยสะอาดบรรยากาศดีมากโดยเฉพาะวิวภูเขานั่งมองแล้วสบายตาเลย ทีมงานแก๊งวันนี้ก็มากันสี่คนครับ ก็ช่วยๆกันทำกิจกรรมร่วมกันสนุกๆที่นี่ก็ถือว่ากว้างเลยฮะ มีที่ให้กางเต็นท์หลายจุด ทั้งวิวภูเขาแล้วก็ริมธารน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ซึ่งจะมีอยู่สองจุด จุดทางเข้ากับด้านในนะครับ ห้องน้ำใหญ่มากนะครับ แล้วก็สะอาดมากๆด้วย มีเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆครบเลย แล้วก็จะมีจุดล้างจานที่เคลียร์เศษอาหารขยะอะไรต่างๆอยู่ใกล้ๆกันนะ สถานที่รอบๆถือว่าดูแลจัดการได้ดีมากๆครับ สะอาดแล้วก็เป็นที่เป็นทางครับ
ไม่ละลาย แต่อย่างนี้เดี๋ยวผมไอ้ ที่ไอ้น้ำน้ำมัน
ให้มันละอะไรนะกุ้งเสียบไม้
จะวางอันนี้วาง วางได้ใช่ไหม
วางบนนี้เลยก็กะว่าอย่างนี้มันง่ายดี
พี่ไปตัดต่อเอาเองแล้วกัน มันมีขึ้นกับลง
ขอบคุณมากครับ
เฮ้ย มาด้วยกันโดเราช่วยกันทำได้แล้วเหรอ
หกสิบสี่ ปีการไฟฟ้าส่วน
ได้แล้วใส่ไปตั้งเอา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 ปลาหมึกด้วยนะ
ได้แล้ว น้ำจะแห้งแล้วเนี่ย
ปลาหมึกไม่ชอบชอบหมู
วันพรุ่งนี้จะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าโดยอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็ก
ใส่แล้วเหรอพี่ โอ้สุดยอด
นุ่มไหมนุ่มไหม
น้อยนะคะ
อือหือ
อุณหภูมิต่ำสุดสิบเก้าองศาสูงสุดสามสิบสี่องศา
อืม ขนาดหนุ่มแม่งอื้อหือ
โอ้โห
ค่ะ
เฮ้ยเหลือกูด้วย
ภาคอีสานอากาศ
แม่งรู้
กลิ่นแบบนี้
เย็นกับมีหมอกใน
งี้กลัว
อ่ะโอ้โ
ตอนเช้า
มาเยอะหน่อยดีกว่า
ห
ซึ่งอุณหภูมิจะสูงขึ้นอีกประมาณ
อันนั้นเหลือผมแก้วนึงผมจะชิมนะ
ได้อีกสอง
ห่าง
หนึ่งถึงสอง
แก้ว
หายไปนานมากกลิ่นนี้
องศาเซลเซียส และมีฝนตกเล็กน้อยบางแห่ง
ผมเคยซื้อบูมากินเนี่ยจนไม่ซื้อกินแล้วแม่งนุ่มเกินไปอ่ะ
อุณหภูมิต่ำสุดสิบแปดองศาสูงสุดสามสิบสี่ องศาค่ะ
โอ้โห
ลื่นนุ่ม
มาต่อกันที่ภาคกลางและภาคตะวันออก
ลื่นคอมาก
พรุ่งนี้จะมีอากาศเย็นกับมีหมอก
เออ
เช้านี้ตื่นมาเจอกับบรรยากาศที่ดีมาก อากาศเย็นสบาย มองออกไปไกลๆก็จะเห็นหมอกอยู่ตามภูเขา มันคงเป็นช่วงเวลาที่เหมาะที่จะเติมความสดชื่น แล้วก็พลังงานกลับไปให้ ร่างกายและชีวิต อรุณสวัสดิ์พี่คิด นอนหลับสบายไหม
เอาเฮ้ย โอ้โห
โอ้ย
เช้าเลยนะ
เย็นเย็นเนาะ
โอ้โห ตื่นนานยังหนุ่ม
ตื่นได้สักพักเดียว
อ๋อ
อากาศตอนเช้าดีมาก
ดีว่ะตื่นตอนนี้เช้ามาตาย
เออตรงนี้
Good morning พี่หมี
Morning ครับ
หลับสบาย
หลับสบาย อากาศดี
ดีดีชอบเยี่ยม ต้องหยิบถุงเท้ามาใส่เมื่อคืนนะ
หนาวนะ
หนาวเลย
หน้าเนิร์ดยังเพิ่งตื่นเลย
เดี๋ยวเช้านี้เราเปิดบาร์กัน ทำกาแฟดื่มกันหน่อย
เช้านี้เอาอะไรดีหนุ่ม
เดี๋ยวผมทำลาเต้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพี่หมีเลยเลยเนี่ยลาเต้
ได้ ของผมก่อนเลยใช่ไหม
อยากกินลาเต้
ใช่เพราะ
จัดมา เหลือเลยแจ๋ว
วันนี้เอาลืมเอาเหยือกแก้วชงมา ก็ใช้หม้อนี้ไปก่อนแล้วกัน
บาริสต้า นี่
เมนูสองครับ French Press
แข็งแรงด้วย
เฮ้ยโหนกหนุ่ม
Coffee
หนุ่ม ไม่ใช่เวอร์นะ ชอบว่ะหนุ่ม
อ่าพี่โหน่งบอกไม่ต้องเตรียมอะไรมาเยอะเดี๋ยวหนุ่มตัว
คุณรู้ว่าคุณทำให้ผมไม่อยากกินกาแฟที่บ้านแบบนี้แล้วผมต้องซื้ออย่างนี้มาแบบคุณแล้วเนี่ยแม่งเดือน
ป้าย ป้ายยา
เออ
อันนี้เดี๋ยวเราแช่ไว้ประมาณสี่นาทีฮะ
เดี๋ยวต้องปรึกษาคุณละ อันนี้คืออันนี้ก็คือต้องเอาไอ้ grinder นี่มาหมุนเหมือนกันใช่ไหม แบบฝรั่งนิดนึงคอนเฟกแคนเบอรี่
แต่เวลาไปออก public อะไรคำไอ้เหี้ยหาก็ไม่ให้นะพูดถึงนะ พูดอะไรเงี้ยมันก็ไม่เหมาะสมอ่ะ
มันเป็น เราไปทำเป็นการค้ามันดูเป็น ไม่เป็นไรผู้ใหญ่
พี่โหน่งก็นั่งอยู่ตรงเนี้ย
ผู้ใหญ่เขาให้ผมอยู่แล้ว
ผู้ใหญ่ไข่ย้อย
เวลาของการพักผ่อนสิ้นสุด แต่ก็จะเป็นความทรงจำที่ดีให้เรานึกถึงได้ตลอดเวลา ก็ขอให้ทุกคนเก็บช่วงเวลานั้นให้ดีๆนะครับ